ข้าวอบสับปะรดนะฮะ
อันนี้เหมาะ
ธรรมดาจริงๆเพราะว่ามีสับปะรดด้วย
มันไม่เผ็ดแล้วก็มีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีตัว
ไอ้คนเล่นได้เลยอะไรอะ
อะไรวะ
คือคืออะไร
หิวจนตาลายเลย
แต่ว่าก่อนที่เราจะกินกันลองไปดูภารกิจกันดีกว่า
มาแล้วนะภารกิจ
แล้ว
หิวจนตาลาย
คือถามเดี๋ยวถามก่อนนะว่าเราอยากรู้มากว่าคือเราจะกินข้าวเนี่ยยังต้องมีภารกิจอีกเหรอ
ถูกต้อง
คุณนี่มันรายการอะไร
สงสารเรา
นี่รายการอะไรครับแบบนี้ต้องมีความไม่ธรรมดา
อ่านดีกว่าครับผมคำสั่งนะฮะจะมีเมนูอาหารให้ทั้งหมด หก เมนูด้วยกันนะครับผมในลำดับจากอาหารที่แพงที่สุดไปถึงถูกที่สุด โดยนำหมายเลขไปปักไว้อาหารที่แพงที่สุดเรียงไปเรื่อยๆนะครับผมทีมที่เรียงลำดับได้ถูกที่สุดจะได้กินอาหารทั้งหมด ส่วนทีมที่แพ้จะได้กินข้าวคลุกน้ำปลา
ชัดเจน
เฮ้ยต้องบอกต้องต้องบอกว่าทีมเนี่ยก็คือทีม
ดำเหรียญ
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 ก็คือเนี่ยเรา
วินแล้วก็
ก็
ก็คือง่ายๆคือเป็นทีมที่ชนะนั่นเองนะครับ
เย้
แล้วชนะแค่เกมเดียวทำมาเป็นพูด
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าคุณเริ่มหลายคนเริ่มคิดหรือยังว่ามีอันไหนที่คุณเรียงคิดไว้ในใจ
ตอนนี้กำลัง
มาแล้วมาแล้ว
พี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับขอเมนูด้วยครับ
เฮ้ยไม่ได้ครับดูราคา
หนึ่งนี่คือเรียงจากที่แพงที่สุดนะโอเค
เดี๋ยวเราจะประเดิมเลยนะฮะ
อ่าปลาปลาไปปลา
คือคือหนึ่งนี่คือแพงที่สุดอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
คือทีมเราไม่ดีรอครับทีมนี้โอ้โหคุยกันนานนะฮะ
หรือว่าถูกกว่าจะกินด้วย
มันโขงว่ามันเนื้อปูนะเว้ยแต่อันไหนถูก
ไม่เหมือนกันอ่ะ
เหมือนกันโอ้โหเหมือนกันเสีย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
แน่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัดไปเลยวัดเลยวัดเลยพี่ทำวัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่วัดเลย
ไม่อยากไม่อยากโดนทำโทษไม่อยากโดนโทษ
แต่สอบเรา
ไม่อยากเสมอบอกเลยว่า
แล้วแต่แล้วแต่
พี่เราต้องไม่เหมือนกันอันสุดท้าย
ไม่แล้วแต่
เหมือนกันหมดแล้วเว้ย
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนของกินเล่นไปแล้วสมมติของกินเล่นจะไม่แพงเท่าข้าวจริง
ถูกต้องคิดเหมือนกัน
วัดเลยวัดเลยอ้าวรู้เลย
อันนี้คือ appetizer